อ้าวเงินทอนหมด
มันทำได้ยังไงยังไม่มีคนทำเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องNanaraChannel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนารานะคะ วันนี้หนูเจอตู้เต่าบินที่เดอะไนน์ จะลองพาไปกดดูนะคะ
นาราเคยกดมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย
แล้วรู้จักไหมเต่าบินคืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ ตอนแรกนาราคิดว่ามันเป็นเต่าที่บินได้ใช่ไหม <laughs>
จริงจริงหนูว่าอาจจะไม่ใช่เต่าบินนะ มันเป็นปลาบิน
ปลาบิน
ปลามันก็บินได้นะ ปลามันบินได้ไหม
เหมือนปลานิโม่นี่เหรอ
โอ้ย เดี๋ยวนาราจะมาสอนตู้เต่าบินนะคะ
เยี่ยมาลองกดตู้เต่าบินนะ
ใช่แล้วแก้วมันอยู่ตรงไหนอะ แก้วมันอยู่ตรงไหนนะ มีน้ำสตรอเบอรี่ไหม
นาราจะกินอะไรคะ
แล้วก็
โกโก้เหรอ อันนี้เป็นโกโก้สตรอเบอรี่หรือว่าโอริโอภูเขาไฟ
โกโก้สตรอเบอรี่
โกโก้สตรอเบอรี่เลยเหรอ กดเลยลูก
นี่เหรอ
ใช่45 บาทนะ
เลือกระดับความหวานค่ะ
นารา กดรับหลอดกับฝาก่อน กดอันนี้ลูกอันนี้ จิ้มเข้าไปอันนี้ด้วย โอเค หวานพอดีไหม
อะไรนะ
เอาความหวานขนาดไหนคะ หวานพอดีกดอันนี้
หวานพอดีกดอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ต่อไป เลือกเมนูปั่นแล้ว
ตรงไหนอ่ะ ตรงไหน
กดสีดำข้างล่างเลยค่ะ
จุดตันตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
กดสีดำอันแรกค่ะเงินสดค่ะ โอเค
หยอดไปทีละอันเหรอ
ใช่ หยอดที ละใบนะคะ เข้าไปแล้ว อ้าวเงินทอนหมดเดี๋ยวก่อน หยอดเหรียญอีกเหรียญหนึ่งค่ะ โอเค อ้าวทำไมมันขึ้นว่า นาราหยอดไปกี่ใบแล้วอ่ะ ใส่ ไปใหม่ใส่ไปใหม่
ต้องเอาเรียบๆเหรอ
ได้แล้ว รอก่อน
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสอบถามแต้มเต่าบินนะคะ
ใส่เบอร์โทรพ่อสิ0
0
8
8
5กดตกลง
ตกลง แบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ปิด กดอันนี้
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะรอสักครู่นะคะ
พร้อมเสิร์ฟ
ทำเครื่องดื่ม
73 วินาที72
เครื่องดื่ม
โอเค
มันทำได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
มันทำได้ยังไงยังไม่มีคนทำ
มีคนทำอยู่ข้างในหรือเปล่า <laughs> นาราหยิบฝา หยิบฝาออกมากับหลอด โอเค รอนะคะต่อไปรอ มันกำลังทำให้อยู่เลยเนี่ย กำลังทำ
ใส่นมเหรอ
ฮะ
ใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ใส่นมเหรอ
ใช่ค่ะหนูสั่งอะไรไปอ่ะ
นม อะไรนะ
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่
มันก็ใส่สตรอเบอรี่ด้วยป่ะ
ใส่นม เอาหรอ หนูสั่งคุณแม่ค้าหนูใช่
ออกมาแล้ว หยิบออกมาเลยดึงมาเลยดึงมาเลยดึงมาตรงๆเลยดึงไม่ต้องยกไม่ต้องยกดึงมาเลย ดึงออกมาเลยสองมืออ่ะดึงมาเลย โอเคได้ไปแล้วนี่เหรอช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
ทำไมมันดูไม่ค่อยเหมือนเลยอ่ะ
<laughs> ลองชิมก่อน
โอเค
ลองเอาหลอดดูดเข้าสิคะ
เอาหลอดเอาหลอดอย่าเพิ่งปิดเอาหลอด
อย่าเพิ่งปิดก็ได้หลอดดูดก่อน
ลองหลอดเนี่ยหลอดเนี่ยลองดูสิรสชาติเป็นยังไงคะ
ดูดเลยค่ะ
ดูได้ขึ้น
น้ำแข็ง ยกหลอดนิดนึงเออ
ไม่แข็งไม่ออก
ค่อยๆดูดมันแน่น
เป็นไงคะ เป็นไง
อร่อย มันเป็น ช็อกโกแลตผสมสตรอเบอรี่
<laughs> ก็หนูสั่งช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เนาะ <laughs> โอเค จบการรีวิว
บ๊ายบาย